คุณยาย กินโอวัลตินกับอะไรจ๊ะ
กินกับน้ำมะพร้าว
อะบ่แม่นพายบักพร้าวติคล้องคออยู่
พายอยู่ได้กินน้ำอยู่
โอ้แล้วนั่นเด้ เด้เด้
ที่เขาอันนี้
อ้าวพายติบข้าวก็มา
ที่เขาที่เขาเงิน
อ่ะใส่ติบข้าวมีข้าวบอเปิดดู
บ่มีแต่เงิน
เปิด
เงิน
โอ้
นี่
ยา อ๋อโตโต
นี่
ไอ้หยังเนี่ยเขียวๆนี่งูเขียวนี่คือหยังเนี่ย
หมักทั่ว เงินมาทั่วทีปทั่วแดน
โอ้
ได้หลายได้นี่
โอ้ ปาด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 
โอ้ มาถึงหมักพร้าวมาถึงหมักถั่ว
ปาด
เงินน่ะมาทางหมักพร้าวมาทางหมักถั่วแล้วมันทั่วทีปมาทั่วทีปทั่วแดน
สุดยอดอีหลีว่ะ ว้า สุดยอดสุดยอด
ได้เยอะแยะ
สุดยอด อ่าโต
เยอะบอก
เยอะมาก
เออ ยายได้เงินเยอะเนาะ
โอเค
ถ้า